สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปวันนี้ก็จะมาจัดฟูลทีมผู้รักษาประตูมาลงแรงกันนะครับ ก็นักเตะในตำแหน่งผู้รักษาประตูก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาลองจัดให้เป็นหนึ่งทีมดูก็จะหน้าตาเป็นยังไงก็มารับชมกันครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดหัวใจกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ดูใน YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับกันให้ด้วยนะครับ ก็จะพยายามจัดให้ได้หนึ่งทีมละกันนะครับ ก็ถ้าไม่ถ้าสำรองไม่ครบก็ขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ จะพยายามให้ได้หนึ่งทีมละกันมาเลยก็ตะลุยใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวค่อยมาคัสตอมทีมอีกทีหนึ่งละกันนะครับ ดีนไปแล้วนี่หว่า นาวาส เตเกน เอ่อ เลโน่ไปยังอ๋อเลโน่ไปแล้ว ปาเชโคใครวะเนี่ย บริเวอร์คานก็มาแล้วปีเตอร์เช็ค อาริซงนัดที่หม่งใส่เวสบอมนี่น่าเอามาเล่นเป็นกองหน้านะ โอลิเวอร์คานเห็นผมเห็นมัน kicking power มันเก้าสิบเก้านะ ก็เลยอยากจับไปเล่นกองหน้านะ จริงๆสองจิตสองใจระหว่างอาริซงกับ เอ่อ อาริซงกับโอลิเวอร์คานนะ อาเนโต้ไป มีประตูคนไหนใส่ไว้ให้หมดเลยนะครับ ตอนนี้ นิกโป๊ป จะได้ไหมเนี่ย เกือบครบหนึ่งทีมแล้วนะครับเนี่ยตอนเนี้ย คาซิยัสไปยัง ยัง คนสุดท้าย อย่าบอกนะ ไม่มี อู้นี่มาร์ติเนสว่ะ เออ ได้ฟูลทีมประตูมาครับ มาลุยกัน เดี๋ยวคลิปลงแรงผมก็จะไปลงใน YouTube นะครับ ก็ใครที่เข้ามาดูใน TikTok ก็ตามไปดูกันใน YouTube ได้นะ มา รหัสหลักผมก็ปงไปส่วนหนึ่งแล้วนะ ก็จริงๆจาก พันห้าร้อย กว่าถ้าใครได้ตามนะ ตอนนี้เหลือ พันสี่ร้อยยี่สิบสอง แล้วนะครับ ก็เศร้าอยู่เหมือนกันนะ ก็ถ้าอยากมาดูกันว่านัดนี้จะเศร้ากว่าเดิมหรือว่าจะมีลูกฟุกลูกปาฏิหาริย์นะครับ ก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดหัวใจกดติดตามกันใน TikTok โอ้โห เจอ พันสี่ร้อย โอ้ตายแล้ว ผมฟูลทีมประตูด้วย <laughs> เกรียนแรงอ่ะ <laughs> ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดหัวใจกดติดตามกันใน TikTok ให้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ดูใน YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับกันให้ด้วยนะครับ ก็มาเป็นกำลังใจให้กับนัดนี้ด้วยละกันว่าจะพังหรือจะปังนะครับผม โอบักแล้วมั้งจังหวะนี้ มาครับ ผมว่าเขาไม่น่ากลัวหรอกถ้า ก็จะพยายามเล่นให้ได้เซฟที่สุดละกันนะครับผม <gasps> อืม ตื่นเต้นว่ะ เจอพันสี่ด้วย แรงค์น่าจะ พันสามไม่น่าจะไปไหนแล้วนะครับ ตอนนี้จากแรงค์พันสี่ โหลดนานเฉยเลย เล่นรหัสหลักทีไรนี่แบบโอ้โห ไม่ ไม่แพ้ก็เสมอนะครับ ช่วงหลังๆนี่เป็นไรไม่รู้ แต่รหัสรองนี่โอ้โห เล่นยังไงก็ชนะนะ รหัสรองที่แรงค์พันห้าแล้วนะครับตอนนี้ แบล็กจู โอ้โห ผมว่าเขาก็น่าจะรู้ด้วยนะว่าผมเอาประตูมาเล่น ดูกันเถอะ เออ เนโต้ ปีเตอร์เช็ค ดูจากรายชื่อเขาน่าจะรู้นะ กาก้าเรียบร้อยแล้วมั้ง <laughs> เรียบร้อย หนึ่งศูนย์แล้วครับตอนนี้ เปิดโด่งเป็นข้ามหัวไปเลยนะ นี่ กูตัว บังบอล นี่ โอลิเวอร์คาน วันทู อื้อหือ ปาเชโค ผมให้เขาไปทั้งสนามได้เลยนะเนี่ย เอาจริง เอ้ย อาริซง เฮ้ย มา อื้อหือ เบียดไม่ทัน คือเอาจริงนะ ยิงได้แค่ลูกเดียวผมก็พอใจแล้วนะ จริงๆไม่ต้องยิงได้หรอกยันเสมอหรืออะไรประมาณเนี้ย อื้อหือ กระแตเก้น ส่งเป็นหลุดแล้วมั้งยังไงก็เรียบร้อยกาก้า อื้อหือ ได้เซฟไป ใครเซฟเนี่ย โอบักใช่ไหม มาครับกันลูก เตะมุม อื้อหือ แซเก้น โอ้สวยจัดเลย อาสเตอร์ลิง โอ้เขาเล่นเอาชัวร์ด้วย ดูจากทีมนี่เขาน่าจะรู้นะ เขาไม่น่าจะมาตื่นเต้นอะไรนะเนี่ย เอ้า ดักลายล้ำหน้าสวยเฉยเลย อ๋อ กองหลังก็ ประตูแล้วก็เล่นลายล้ำหน้ากันสวยนะครับ ต้องค่อยๆจ่ายนะ โอเค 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 อื้อหือ อาริซงจับยาวจัดเลย โอ้ย ไปแล้ว คามาวิงก้า ไปแล้ว เรียบร้อย เออ สองศูนย์ ไปเลย โอลิเวอร์คาน วิ่งไป ปีเตอร์เช็ค ออกมาที่ ค่อยๆต่อบอล โอ้โห ตอกส้นด้วยว่ะ อื้อหือ เตะอัดไปที ประตู จากเมืองลิเวอร์พูลเล่นคู่กับ จัดไป เนโต้ นาวัต ออกไปที่เนโต้ สแตเก้น โอ้โห โดนเบียดที ล้ำมาจานต้องล้ำแล้ว ไม่ล้ำเหรอ อ่ะ ผมวิ่งหลอก เรียบร้อย กาก้า แฮตทริกครับ ยิงตุนให้เต็มที่เลย อื้อหือ อาริซง เปิดไปไหน เบคแฮมเปิดยาวเปล่า บอลถึงกาก้าก็การันตีประตูแล้วครับ นี่จังหวะ นานทีจะเห็นเข้าสกัด อื้อหือ เบคแฮมตัดละ ปั่นโค้งว่ะ ปั่นโค้ง โอเค ช่วยเกมรับเป็นดีครับ ขอลูกเดียว ขอลูกเดียว อื้อหือ โอลิเวอร์คาน เอาง่ายๆคือยังไม่ได้ยิงเลยนะครับตอนนี้ โอ้โห โชว์ต่อบอลแพรวๆ อื้อหือ นี่ก็ฟูลผู้รักษาประตูนะเนี่ย มีเกิดอาการเหนื่อยแล้วตอนนี้ คามาวิงก้า สเตอร์ลิง อื้อหือ โอเว่น เนโต้ เห็นไหมครับ ศูนย์ศูนย์อยู่เลยนะ ยังไม่ได้ยิง มีคนเหนื่อยนะเมื่อกี้ อ่ะ เมื่อกี้ใครหัวตกบ้าง อ่ะ นี่ไปเลย กลางรุกของเรา เชกิเว่น อ่ะ แทนเนโต้หน่อย โอเค ผมขอแค่ลูกเดียวนะตอนนี้ ถ้าลูกเดียวยิงได้ก็ถือว่า mission complete ต้องค่อยๆจ่าย ค่อยๆจ่าย ใจเย็น ใจเย็น โอเค โอเคครับ เห็นตัวเติม อื้อหือ โอลิเวอร์คาน ไม่ถึง ลูเบนดีอาร์ต โอ้โห คาซิยาส นานๆทีจะเห็นช่วยเกมรับ ผมชมแบบแบบเอง อื้อหือ โอลิเวอร์คาน หลังเขาดันสูงแล้วอะ เอ็มบัปเป้ มาครับ เปิดออกมา โอบัก โอเค โอ้โห ผมเห็นช่อง ถามจริง ถามจริง อื้อหือ กาก้า สี่ศูนย์แล้วครับตอนนี้ สี่ศูนย์ พูนสวัสดิ์ โอ้โห ถึงเปล่า โอ้โห สเตเกนจะไขว้เฉยเลย เอาแล้วกาก้า ม้วนให้สุด นี่ครูตัว <laughs> ชนเฉยเลย โอเคครับ สวย โอเค โอเค โอ้โห ไม่น่าจับเลย โอเค โอเค เอ้ย เบียดหน่อย อือหือ ไม่มีแบบ วันทูไหม อื้อหือ ไม่ถึง กาก้าทำทางแล้ว กาก้าวิ่งง่ายเลย ไม่ถึงกาก้าก็ได้ โอบักมาแล้ว ไม่ อะไรกันครับเนี่ย ติดปั่นนะ ช่วงหลังนี้ โอเค ดีน ขอจังหวะยิงสักรอบหนึ่งก็ได้ ถึงไหม โอ้โห ไม่ถึงด้วย ค่าพลังผู้รักษาประตูน่าจะต้องแน่นนะ การส่งบอลอะไรประมาณเนี้ย โอ้โห ไม่ถึงว่ะ นี่แน่ เออ ฟาวเฉยๆแหละ เตือนเฉยๆ โอ้โห ก็ จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็สี่ประตูต่อศูนย์ น่าจะเป็นแค่ครั้งแรกและครั้งเดียวด้วยนะครับ อ่า อย่าง สิ่งเดียวที่ภูมิใจคือครองบอลครึ่งๆแล้วกันนะ น่าจะ เออ ก็สี่ประตูต่อศูนย์ ก็ โอ้โห แรง หายไปสิบ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ดูใน YouTube ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ ก็อย่าหาทำนะครับ สำหรับ ฟูลทีมประตูก็ ใครอยากเก็บไว้เล่นกับบอทก็เอาไปเล่นได้นะครับ แต่เล่นแรงค์นี่ ไม่ควรเอามาทำเป็นอย่างยิ่งนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดซับกันให้ด้วยนะครับ ถึง สองพัน ซับ เดี๋ยวเอาฟูลทีมกองหลังมาลุยแรงค์กันดีกว่า ก็ใครอยากให้ทำก็ถล่มกดไลค์มาเลยถึง หนึ่งร้อย ไลค์ก็ จัดไปฟูลกองหลังก็ไปละครับ สวัสดีครับ